อันตรายจากการเปิดตาที่สาม การเปิดตาที่สามอาจดูเหมือนเป็นประสบการณ์ใหม่ที่น่าทึ่ง ที่ทำให้คุณสามารถมองเห็นได้ไกลกว่าขอบเขตทางกายภาพ ความสามารถในการมองเห็นจักระ ออร่าและตัวตนของผู้คน ฟังดูน่าตื่นเต้น จริงๆ หลายคนเริ่มมีความต้องการที่จะเปิดตาที่สามทันที อย่างไรก็ตามก่อนการตัดสินใจดังกล่าว คุณควรทำความเข้าใจกับตัวเองอย่างถูกต้องว่าการเปิดตาที่สามหมายถึงอะไรจริงๆ และผลกระทบที่อาจส่งต่อชีวิตของคุณ หมายความว่ามันค่อนข้างอธิบายได้เองว่าส่งผลกระทบต่อชีวิตคุณอย่างไร เนื่องจากการใช้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างมาก อยากให้ทุกคนที่ตัดสินใจเปิดใจรับรู้ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรหลังจากตัดสินใจครั้งนี้ แน่นอนว่าทุกคนมีเจตจำนงเสรีและสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองว่าต้องการจะทำหรือไม่ อาจมีหนังสือหลักสูตรและแม้กระทั่งครูทางจิตวิญญาณมากมาย ที่จะแสดงวิธีเปิดตาที่สามของคุณ ไม่มีอะไรผิดปกติในการปลุกตาที่สามของคุณ หากคุณรู้ว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องในชีวิตของคุณในเวลานี้ ตาที่สามหมายถึงการเปิดด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพยายามกระตุ้นกระบวนการ การเปิดตาที่สามหมายถึงเหตุการณ์ครั้งสำคัญในการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ และการเดินทางของคุณบนโลกใบนี้ ซึ่งเป็นสาเหตุที่จักรวาลมีแผนการที่เจาะจงมากเกี่ยวกับเวลาที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้น ดังนั้นขอแนะนำว่าอย่าฝืนเปิดตาที่สามเพียงเพื่อสนองความต้องการ อย่างไรก็ตามหากคุณตัดสินใจที่จะลองเปิดด้วยตัวเอง ลองอ่านเกี่ยวกับผลข้างเคียงของการปลุกตาที่สามของคุณ เพื่อให้คุณเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับการเดินทางในครั้งนี้ สิบ ผลข้างเคียงและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการเปิดตาที่สามของคุณ หนึ่ง ความไวของประสาทสัมผัสทั้งห้าของคุณ วิธีที่คุณรับรู้บนโลกจะเปลี่ยนไปอย่างมาก เนื่องจากดวงตาที่สามเป็นประตูระหว่างมนุษย์กับอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ เมื่อเปิดออกคุณจะเห็นทุกสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ คุณจะเห็นออร่าจักระและสิ่งรอบตัวอีกมากมายที่คุณไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ประสาทสัมผัสอื่นๆก็จะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน คุณสามารถได้ยินเสียงที่ไม่ได้มาจากความเป็นจริง คุณได้กลิ่นบางอย่างที่รุนแรงและแม้แต่รู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังสัมผัสคุณ เมื่อดวงตาที่สามของคุณอยู่ในขั้นตอนการเปิด การเปลี่ยนแปลงจะเริ่มขึ้นทีละน้อย ในตอนแรกสีจะดูสว่างขึ้นและคุณจะไวต่อแสงและเสียงมากขึ้น แต่ร่างกายของคุณจะมีเวลาปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้เมื่อตาที่สามเปิดขึ้นตามธรรมชาติ คุณมีโอกาสน้อยที่จะพบตัวตนจากระดับล่างของการดำรงอยู่เช่นปีศาจ สอง ความยากลำบากในการนอนหลับ การเปิดตาที่สามของคุณอาจทำให้คุณหลับยากด้วยเหตุผลสองประการ เหตุผลข้อแรก เมื่อตาที่สามของคุณเปิดเต็มที่ คุณจะต่อสู้กับสิ่งที่คุณเห็น ได้ยินและได้กลิ่นตลอดเวลา หากคุณโชคร้ายพอที่จะถูกห้อมล้อมด้วยสิ่งที่เป็นลบ พวกมันอาจชอบปรากฏตัวในเวลาที่คุณกำลังหลับ เหตุผลที่สอง คุณอาจเริ่มเห็นแสงและรูปแบบเมื่อใดก็ตามที่คุณหลับตา ซึ่งจะป้องกันไม่ให้สมองคุณตัดการเชื่อมต่อจากสภาวะการตื่นตัว สาม ความวิตกกังวลของคุณเพิ่มขึ้น เมื่อประสาทสัมผัสทั้งห้าของคุณเพิ่มระดับความไว คุณอาจจะถึงจุดที่คุณไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไรต่อไป คุณจะได้ยินสิ่งที่คุณไม่ต้องการได้ยิน คุณจะเห็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการเห็น ความไม่แน่นอนนี้อาจทำให้เกิดความวิตกกังวลอย่างมาก ในบางจุดจนถึงระดับที่ขัดขวางคุณจากการใช้ชีวิตตามปกติ จำไว้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างรุนแรง ซึ่งจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงก็ต่อเมื่อคุณบังคับให้ตาที่สามของคุณตื่นในเวลาที่ผิด แม้ว่าจะเปิดทีละน้อย ความจริงที่ว่าคุณไวต่อแสงและเสียงมากขึ้น อาจทำให้คุณไม่อยากไปในบางสถานที่ที่คุณเคยเพลิดเพลินในอดีต สี่ ความฝันที่สดใส แปลกประหลาด และฝันร้าย หากการมีปัญหาในการนอนหลับไม่ใช่ปัญหาใหญ่พอสำหรับคุณ ลองจินตนาการว่าเมื่อคุณนอนหลับ คุณจะเริ่มมีความฝันที่สดใสและแปลกประหลาด และมักจะฝันร้าย สาเหตุของสิ่งนี้คือเมื่อตาที่สามตื่นขึ้น คุณจะเปิดรับข้อความจากระดับที่สูงขึ้นหรือต่ำกว่าระหว่างที่คุณกำลังหลับ ข้อความเหล่านี้สามารถผสมกับความฝันปกติ และนั่นอาจทำให้คุณสับสนอย่างมากและส่งผลเสียต่อการนอนหลับของคุณ ห้า การแยกจากความเป็นจริง เมื่อตาที่สามเปิดขึ้น จิตใจของมนุษย์จะรับรู้ถึงความเป็นจริงในระดับอื่นๆ ซึ่งสามารถปิดความสนใจของคุณจากความจริงในปัจจุบัน และทำให้ความสามารถในการรู้สึกมีเหตุผลและอยู่กับปัจจุบันลดลง เนื่องจากเป็นการยากที่จะมุ่งเน้นไปที่ระดับอื่นๆพร้อมกัน จิตใจจะหลุดจากความเป็นจริงนี้ทำให้คุณรู้สึกเหมือนขาดการเชื่อมต่อ และมีความเชื่อว่าไม่มีอะไรจริงอีกต่อไป หก ปวดศีรษะและน้ำหนักเพิ่มขึ้น ขณะที่ตาที่สามกำลังเปิดขึ้น ความรู้สึกกดดันตรงกลางหน้าผากจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ และจะค่อยๆกลายเป็นอาการปวดศีรษะ ซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปตามความรุนแรงและความถี่ นี่เป็นเพราะพลังงานกุณฑาลินีของคุณเพิ่มขึ้น และสร้างขึ้นในต่อมไพเนียลและจักระตาที่สามของคุณ พลังงานกุณฑาลินีเป็นพลังงานวิญญาณของเรา เป็นส่วนหนึ่งของเราที่กลับชาติมาเกิดครั้งแล้วครั้งเล่า โดยปกติจะอยู่ที่ฐานของกระดูกสันหลัง เมื่อการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเริ่มขึ้น พลังงานนี้จะเริ่มขึ้นผ่านแต่ละจักระ เมื่อตาที่สามของคุณเปิดขึ้น กุณฑาลินีของคุณจะเคลื่อนไหวเพื่อช่วยในการสรุปกระบวนการ เนื่องจากการเคลื่อนไหวของกุณฑาลินี บางคนสามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึกว่าร่างกายของพวกเขาหนักขึ้น แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เพิ่มน้ำหนักเลยก็ตาม เจ็ด เมื่อคุณมีพลังงานทางจิตวิญญาณมากขึ้น เมื่อตาที่สามของคุณเปิดขึ้น คุณจะพบว่าตัวเองอยู่ในประสบการณ์นอกกายหรือการฉายแสงของดวงดาว สิ่งนี้มักจะเกิดขึ้นระหว่างที่คุณนอนหลับ มันค่อนข้างน่ากลัวเมื่อคุณฉายดาว วิญญาณของคุณจะออกจากร่างกายของคุณ และท่องเที่ยวไปในอาณาจักรดวงดาว หรือที่ใดก็ตามในจักรวาล คุณสามารถกลับมาพร้อมกับสติปัญญาและความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับระดับทางจิตวิญญาณ แต่ก็เป็นอันตรายได้เช่นกัน ในอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ วิญญาณของคุณอ่อนแอต่อการโจมตีที่ทรงพลัง และหากปราศจากสติ ร่างกายของคุณก็จะอ่อนแอบนโลก แปด สัญชาตญาณที่แม่นยำจนน่ากลัว เมื่อตาที่สามของคุณเปิด และคุณก้าวหน้ามากขึ้นในเส้นทางจิตวิญญาณของคุณ ความแม่นยำของสัญชาตญาณของคุณจะน่าทึ่งมาก นี่เป็นช่วงเวลาที่คุณค้นพบว่าการรู้ทุกอย่างอาจกลายเป็นคำสาปแช่งแทนที่จะเป็นพร มันจะทำให้คุณผ่านสถานการณ์ที่เจ็บปวด เช่นการรู้ว่าคนใกล้ชิดกำลังโกหกคุณหรือกำลังหักหลังคุณ ส่วนที่ยากที่สุดคือการแกล้งทำเป็นไม่รู้ แทนที่จะพยายามปิดสัญชาตญาณของคุณ แต่คุณลองยอมรับมันและยอมรับความจริงที่เจ็บปวด เป็นความท้าทายเพื่อช่วยให้คุณแข็งแกร่งขึ้นและฝึกฝนการให้อภัย สัญชาตญาณเป็นของประทานฝ่ายวิญญาณที่มีค่าที่สุดที่บางคนสามารถมีได้ เนื่องจากสามารถปกป้องคุณจากสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ และนำทางคุณอย่างปลอดภัยในการเดินทางของคุณ เก้า พฤติกรรมที่เอาแน่เอานอนไม่ได้และวุ่นวาย เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เกิดขึ้นพร้อมๆกัน ปวดหัว วิตกกังวล ฝันร้าย นอนหลับยากเป็นต้น ไม่น่าแปลกใจเมื่อคุณถึงจุดหนึ่งที่พฤติกรรมของคุณจะเปลี่ยนไป แปลกประหลาดและดูเหมือนไม่สอดคล้องกัน ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรอีกต่อไป และทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ หรือคุณอาจยกเลิกแผนโดยไม่มีเหตุผล คุณจะไม่อยู่ในอารมณ์สำหรับอะไรอีกต่อไป และรู้สึกว่าต้องใช้เวลาอยู่คนเดียวมากขึ้น และปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่จิตใจและร่างกายของคุณกำลังเผชิญ การเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของคุณจะนำไปสู่ผลที่ตามมาคือการสิ้นสุดของความสัมพันธ์อีกมากมาย สิบ จุดจบของความสัมพันธ์บางอย่าง เนื่องจากความจริงที่ว่าการเปิดตาที่สามของคุณเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายในชีวิต และคุณอาจรู้สึกว่าจำเป็นต้องแยกตัวออกไปชั่วขณะ และความสัมพันธ์บางอย่างจะจบลง คุณอาจไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องแบ่งปันสิ่งนี้กับทุกคน ดังนั้นบางคนจะไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ แม้แต่ว่าคุณจะแบ่งปันกับใครสักคน คุณจะเห็นว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสนับสนุนในช่วงเวลานี้ นี่เป็นโอกาสที่ผู้คนจะแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา นอกจากนี้เมื่อสัญชาตญาณของคุณเพิ่มขึ้น คุณจะกลายเป็นเครื่องตรวจจับความจริง คุณจะสังเกตเห็นการโกหกและความตั้งใจจริงของผู้คนได้อย่างง่ายดาย ไม่จำเป็นต้องพูด คุณอาจจะตัดสินใจตัดบางคนออกจากชีวิตของคุณ หลังจากที่เห็นว่าเขาเป็นใครจริงๆ หลังจากที่คุณฟังอันตรายและผลข้างเคียงของการเปิดตาที่สามของคุณแล้ว คุณยังต้องการที่จะทำหรือไม่ อย่างน้อยต้องแน่ใจว่าคุณได้ศึกษาเทคนิคและวิธีการที่ถูกต้องในการทำ หรือทำภายใต้การดูแลของผู้ที่มีความสามารถในการชี้แนะ มีหลายคนรายงานผลเสียจากการเปิดตาที่สามโดยไม่ได้รับคำแนะนำหรือการเตรียมการที่เหมาะสม อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่า ประสบการณ์ด้านลบเหล่านี้อาจเกิดขึ้นเพียงชั่วคราว และมีวิธีการต่างๆในการเยียวยาและก้าวไปข้างหน้า ก่อนอื่นสิ่งสำคัญคือต้องขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ หากคุณรู้สึกไม่สบายทางกายหรือทางอารมณ์ ซึ่งอาจรวมถึงการพูดคุยกับนักบำบัดหรือนักบำบัดด้านพลังงาน ที่สามารถให้คำแนะนำและการสนับสนุนได้ นอกจากนี้ยังมีแนวทางปฏิบัติที่คุณสามารถใช้เพื่อช่วยรักษาสมดุลและปกป้องพลังงานของคุณ อย่างเช่นการทำสมาธิ การกาวดิ้ง การใช้เวลาในธรรมชาติล้วนมีประโยชน์ในเรื่องนี้ สิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงพลังงานที่คุณกำลังเปิดเผย และกำหนดขอบเขตที่ดีกับผู้คน และสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม ประการสุดท้ายสิ่งสำคัญคือต้องเข้าหาการเดินทางด้วยการเปิดตาที่สามของคุณด้วยความตั้งใจและเคารพ ใช้เวลาในการหาความรู้ให้ตัวเอง และขอคำแนะนำจากผู้ฝึกฝนทางจิตวิญญาณ ที่มีประสบการณ์ก่อนที่คุณจะดำดิ่งลงไป โปรดจำไว้ว่าการเปิดตาที่สามของคุณอาจเป็นประสบการณ์ที่ทรงพลังและเปลี่ยนแปลงได้ แต่สิ่งสำคัญคือต้องเข้าหาด้วยความระมัดระวังและเอาใจใส่